สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับในเรื่องของพื้นที่ผิวและปริมาตร ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับพร้อมแล้วนะครับเราก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทบทวนรูปเรขาคณิต3มิติกันก่อนนะครับว่ามีรูปอะไรบ้างและรูปอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้เรียนกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ5รูปแบบหรือ5รูปทรงนะครับ ทรงกระบอกพีระมิดกรวยปริซึมและทรงกลมนะครับซึ่ง เรา จะตัด2เรื่องแรกออกไปนะครับก็คือเรื่องทรงกระบอกและปริซึม นะครับเพราะฉะนั้นจะเหลือเพียง3เรื่องที่เราจะใช้เรียนกันในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ดังต่อไปนี้นะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิดกรวยทรงกลมนะครับซึ่งทั้ง3รูปทรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยเคยพบเจอพบเห็นในชีวิตประจำวันกันมาแล้วนะครับบางสิ่งบางอย่างก็เป็นอาคารสถานที่บางสิ่งก็เป็นของเครื่องใช้นะครับหรือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ จุดประสงค์นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจุดประสงค์ของเรื่องนี้เรามีอย่างไรบ้างนะครับ 1. ประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิดกรวยและทรงกลม ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตประจำวัน 2. ประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องปริมาตรของพีระมิดกรวยและทรงกลมในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตประจำวัน จะสังเกตได้ว่าจุดประสงค์เนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันตรงที่เรานำพื้นที่ผิว และปริมาตรไปใช้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก่อนหน้านี้ครูได้บอกไปแล้วว่าเราจะเรียนกันทั้งหมด3เรื่องด้วยกันนะครับวันนี้เราจะมาขึ้นที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับก็คือ พื้นที่ผิวของพีระมิด ซึ่งที่เราต้องเรียนเนี่ยคือจะเป็นพื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด แต่ครูจะแบ่งออกเป็น EP ไว้นะครับว่า EP นี้เรียนอะไรนะครับส่วน EP นี้เนี่ยเราจะมาขึ้นที่พื้นที่ผิวของพีระมิดกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปพีระมิดที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหนังภาพยนตร์หรืออินเทอร์เน็ตหรือจากในนิตยสารหนังสือต่างๆนะครับเป็นรูปทรงที่เราเห็นได้บ่อยมากที่สุดนะครับ พีระมิดนะครับคืออะไรคือรูปเรขาคณิต3มิติที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม ใดๆมียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐาน ซึ่งถ้าให้พูดกันตามหลักความจริงเอาภาษาบ้านๆเลยนะครับก็คือ พีระมิดเนี่ย ก็จะมีฐานเป็นแนวเป็นรูปแบนๆถูกไหมอยู่บริเวณด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูปหลายๆเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมียอดตรงกลางที่แหลม โอเคนะครับตามภาพนี้เลยนะครับ ส่วนประกอบของพีระมิดนะครับเดี๋ยวให้เราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับครูยกตัวอย่างพีระมิดขึ้นมา1รูปนะครับใน1รูปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะมีฐานมีหน้าตัดมีสูงตรงสูงเอียงมีสันแล้วก็มีจุดยอด นะครับซึ่งสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับใน เรื่องเกี่ยวกับพีระมิดเนี่ย นั่นก็คือฐานทำไมครูถึงเน้นไปที่ฐานก่อนเพราะการเรียกชื่อพีระมิดเนี่ยเราจะเรียกชื่อตามฐานของพีระมิดนะครับอย่างรูปเนี่ยฐานของเราเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเรียกรูปนี้ว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมโอเคนะ ฐานพีระมิดเนี่ยก็จะมีฐานเพียงฐานเดียวนะครับก็เป็นรูปหลายเหลี่ยมใดๆแล้วแต่โจทย์กำหนดให้ นะครับแล้วก็จะมียอดที่แหลมนะครับ ส่วนหน้าหรือที่เราเรียกว่าหน้าตัดของมัน จะมีกี่หน้าได้เราไปดูที่ฐานเลยนะครับว่าฐานเป็นรูปกี่เหลี่ยม อย่างในรูปเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตัดของเราก็จะมีทั้งหมด4หน้าด้วยกัน นะครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบของพีระมิดที่เราจะนำไปใช้หาพื้นที่ผิว นะครับทำไมถึงต้องรู้ก่อนเพราะว่า บริเวณด้านนอกเนี่ยมันเป็นผิวถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่า มีผิวเป็นรูปทรงอะไรบ้าง นะครับ โอเคนะครับไปต่อเลย มาดูพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมมาก่อนเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูสัก2รูปนะครับในรูปนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับทีนี้นักเรียนก็ต้องมาดูก่อนว่าถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวมันเนี่ยเราจะหาผิวตรงไหนบ้าง ครูก็เลยเอารูปนี้มาคลี่ออก นะครับพอคลี่ออกก็จะได้รูปแบบนี้ขึ้นมา หมายความว่าเมื่อคลี่ออกปุ๊บ ปรากฏเราพบว่ามีทั้งหมด5ผิวด้วยกันสังเกตไหมครับก็จะมีสี่เหลี่ยมอยู่ 4 รูป แล้วก็ที่เป็นฐานอีก 1 รูป ก็จะได้ผิวทั้งหมดของมัน หมายความว่าเราจะต้องหาผิวทั้งหมด 5 ด้าน 5 รูป อย่างที่เราเห็นกันนี้นะครับ ต่อมาพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับ ก็ยกตัวอย่างเป็นพีระมิดฐานที่เป็นรูปสามเหลี่ยม บริเวณพื้นที่ที่แรงเงานะครับ อันนี้จะเป็นฐานนะครับครูก็จะเอามาคลี่ออกนะครับ ก็จะกลายเป็นรูปทรงแบบ ด้านถัดมานี้ โอเคนะครับ เราก็จะหาอีกเท่าไหร่เนี่ย4รูปด้วยกันนะครับ ก็ไปดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง โอเคนะครับ ทีนี้การหาพื้นที่ผิวพีระมิดเนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผิวแต่ละด้านเนี่ยมันมีรูปทรงรูปร่างของมันถูกไหมไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทบทวนสูตรการหาพื้นที่ให้ได้ก่อน แต่วันนี้ครูขอยกตัวอย่างเพียงแค่3รูปก็คือเราจะเจอ3รูปนี้บ่อยมากนะครับ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสามเหลี่ยม ส่วนถ้าฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม อันนี้เดี๋ยวจะ ไปเปิดนะครับในหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมเอานะครับ ว่าสูตรของมันว่ายังไง โอเคนะครับ วิธีแรกนะครับในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดนะครับหนึ่งเลยเราต้องตรวจสอบกันว่าพีระมิดเนี่ย ฐานเนี่ยจะมีทั้งหมด เขาเรียกว่าจะมีฐานเป็นรูปอะไร นะครับ แล้วก็ บริเวณที่เป็นหน้าตัดเนี่ยเป็นรูปอะไรนะครับ แล้วก็ข้อ2ก็คือหาพื้นที่ผิวของผิวนั้นๆนะครับ และข้อ3ก็คือนำพื้นที่ทั้งหมดมารวมกัน เพราะเราต้องการส่วนที่เป็นผิวถูกไหม ยกตัวอย่างพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม เมื่อเราคลี่มันออกเราจะพบว่ามันจะเกิดทั้งหมด5ผิวด้วยกัน5ด้านด้วยกัน เราก็หาพื้นที่ทั้ง5ด้านแล้วนำมารวมกัน ก็จะได้พื้นที่ผิวทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันเลยดีกว่านะครับ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับครูจะกำหนดเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้นะครับ ให้นักเรียนสังเกตก่อนว่าในพีระมิดรูปนี้ สามารถคลี่ออกมาแล้วพบได้ว่ามีทั้งหมดกี่ด้าน นะครับ ก็ดูเลยนะครับว่าด้านล่างที่เป็นฐานหนึ่งหน้านะครับ ด้านล่างเป็นฐานหนึ่งหน้า แล้วก็บริเวณนี้เป็นหน้าตัดหรือผิวข้างอีก4หน้า ก็จะมีทั้งหมด5หน้าด้วยกัน โอเคนะ เราก็จะไปหาพื้นที่แต่ละหน้ากันเลยนะครับ มาดูที่บรรทัดแรกก่อน นะครับครูแบ่งอย่างนี้เลยนะครับพื้นที่ที่เป็นสามเหลี่ยมก่อนนะครับหรือผิวข้างเนี่ย ก็จะเป็นด้านซ้ายกับด้านขวาเห็นไหม นะครับมันมี2รูปครูจะหาเพียงรูปเดียวแล้วก็คูณ2เข้าไป นะครับพื้นที่สามเหลี่ยมสูตรบอกไปว่าเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแล้วก็คูณ2ด้วยเพราะมันมีทั้งหมด2หน้านะครับ เราก็มาแทนค่ากันเลยนะครับ1ส่วน2คูณ4คูณ5เห็นไหมฐานเป็น4สูงเป็น5นะครับความสูงตรงนี้เราจะใช้เป็นสูงเอียงโอเคนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นักเรียนสามารถกลับไปดูได้ว่าส่วนประกอบของพีระมิดเนี่ยเราใช้ตรงไหนบ้างนะครับเราจะใช้สูงเอียงโอเคนะ แล้วก็คูณ2นักเรียนก็คูณแล้วก็ตัดทอนให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้ออกมาเป็น20หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร นะครับได้2รูปไปแล้วทีนี้มาดูพื้นที่สามเหลี่ยมที่เป็นผิวด้านหน้ากับด้านหลังบ้างนะครับด้านหน้ากับด้านหลังก็คงเท่ากันเหมือนเดิม โอเคนะก็จะมี2รูปเหมือนกันก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแล้วก็คูณ2เพราะมี2รูปนะครับเปลี่ยนฐานจาก4เป็น6แทนเพราะเราใช้รูปด้านหน้าส่วนความสูงเนี่ยมันยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับก็ใช้เป็น5เหมือนเดิม แล้วก็คูณ2นะครับ ก็คูณกันให้เรียบร้อยนะครับตัดทอนให้เสร็จแล้วก็จะได้30ตารางเซนติเมตร ได้ไปแล้วทั้งหมด4ด้าน4หน้าด้วยกันทีนี้เหลืออีก1ด้านก็คือพื้นที่ที่เป็นฐานสังเกตได้ไหมครับว่าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสูตรของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว นะครับกว้างเท่าไหร่กว้าง4ยาว6ก็แทนค่าลงไปก็จะกลายเป็น24ตารางเซนติเมตรนะครับหาครบทั้ง5ด้านแล้วก็ให้นำทั้ง5ด้านมารวมกันเลยนะครับก็จะกลายเป็น20บวก30บวก24เท่ากับ74ตารางเซนติเมตร นี่คือตัวอย่างข้อที่1นะครับไปดูข้อต่อไป จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ นะครับ ข้อนี้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ฐาน7เซนติเมตร ได้ทั้งหมดเลยถูกไหมเพราะว่าสามเหลี่ยมทั้ง4ด้านเนี่ย ด้านทุกด้านยาวเท่ากันหมดนะครับเราก็หาเพียงรูปเดียวนะครับแล้วก็คูณ4เข้าไปนะครับหาพื้นที่สามเหลี่ยมที่เป็นพื้นที่ผิวข้างก่อนนะครับมีทั้งหมด4รูปด้วยกันก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแล้วก็คูณ4นะครับโจทย์ให้มาแล้วนะครับว่าสูงเอียงเท่าไหร่แล้วก็ฐานเท่าไหร่ก็แทนค่าลงไปคำตอบก็จะกลายเป็น126ตารางเซนติเมตร นะครับต่อมาเหลืออีกหนึ่งพื้นที่นะครับก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมบริเวณที่เป็นฐานนะครับ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็กลายเป็นด้านคูณด้านซึ่งด้านก็คือ7นะครับก็กลายเป็น7คูณ7เป็น49ซึ่งนำทั้งหมดเนี่ยมารวมกันก็จะกลายเป็น175ตารางเซนติเมตรซึ่งเป็นคำตอบของพื้นที่ผิวของรูปนี้ นะครับ ข้อ3บ้างนะครับลองดัดแปลงดูสักนิดหนึ่งนะครับพีระมิดฐานหกเหลี่ยมด้านเท่าที่มีฐานยาวด้านละ14หน่วย สูงเอียง20หน่วย จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิดรูปนี้ รูปนี้จะยากนิดหนึ่งตรงที่ว่า ฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมซึ่งนักเรียนก็จะต้องไปลองสืบค้นดูว่าฐานหกเหลี่ยมเนี่ยมีสูตรว่ายังไง นะครับส่วนพื้นที่ที่เป็นสามเหลี่ยมสังเกตไหมว่าจะมีทั้งหมด6หน้าด้วยกัน เพราะฐานเป็นหกเหลี่ยม นะครับเนื่องจากพีระมิดรูปนี้ฐานหกเหลี่ยมด้านเท่า แน่นอนรูปสามเหลี่ยมทุกรูปต้องเท่ากันหมด นักเรียนก็หาเพียงรูปเดียวแล้วคูณ6เข้าไป ได้ไหม ก็น่าจะได้แล้วนะครับเราก็ไปหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปเดียวนะครับก็คือเศษ1 2คูณฐานคูณสูงเอียงแล้วก็คูณ6เพราะมี6รูปนะครับฐาน14ใช่ไหม20ก็คือสูงเอียงนะครับก็คูณไปก็เท่ากับ840ตารางหน่วย ข้อนี้ไม่ได้ให้หน่วยมานะครับแต่นักเรียนต้องรู้อยู่แล้วว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะหน่วยเป็นหน่วยอะไรนะครับ ต่อมาไปหาพื้นที่ฐานที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับซึ่งสูตรของมันเนี่ยก็คือ3รูท3ส่วน2คูณด้านกำลัง2นะครับอันนี้เป็นสูตรที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับเผื่อเจอนะครับก็นักเรียนก็ถ้าเกิดไปเจอรูปอื่นที่ไม่ใช่หกเหลี่ยมเนี่ยนักเรียนก็ลองไปสืบค้นดูว่ามันใช้สูตรอะไรนะครับแทนค่าลงไปเลยนะครับแทนตรงด้านยาว14ถูกไหมก็เป็น14กำลัง2บวกลบคูณหารนะครับก็จะได้เป็น294รูท3ตารางหน่วย และก็นำทั้ง2ส่วนนี้มารวมกันนะครับก็จะได้เป็น840บวกกับ294รูท3ตารางหน่วยซึ่ง ไม่สามารถรวมกันได้เพราะอะไรเพราะติดค่า square root อยู่ก็สามารถตอบแบบนี้ได้เลย นะครับ อ่ะโอเคนะครับอย่างตัวอย่างที่ให้มา3ข้อก่อนหน้านี้นะครับก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกทำบ้างนะครับครูก็จะมีแบบฝึกหัดแบบนี้ให้นักเรียนทุกๆ EP นะครับอย่างแบบฝึกหัดครั้งที่1เนี่ยครูก็จะให้นักเรียนเพียง2ข้อด้วยกันให้นักเรียนไปฝึกทำนะครับเป็นการแทนค่าโดยตรงนะครับก็คือข้อ1กับข้อ2นะครับก็ลองอ่านโจทย์ดูซิว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรมาบ้างและ ต้องการหาอะไรนะครับลองไปฝึกทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกัน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ